วัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็จากคลิปสอนสร้าง ไลน์ Chatbot ด้วย Google Script ที่เราลงทางช่อง YouTube ไปนะครับ ก็จะมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับการสร้างกลุ่มนะครับว่าตัวแชทบอทของเราเนี่ย นอกจากจะให้ผู้ใช้หรือว่าลูกค้ามาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็บอทจะตอบไปรายคนนะครับ สามารถสร้างกลุ่มแล้วก็ให้บอทตอบไปในกลุ่มเลยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี สอง ประเด็นนะครับ ก็คือสามารถสร้างกลุ่มแล้วก็ให้บอทเนี่ยตอบอัตโนมัติได้ไหมนะครับ แล้วก็มีการ invite บอทแล้วขึ้นว่า left on the group นะครับ หรือว่าออกจากกลุ่มไปเองนะครับ ก็คือ invite แล้วก็ออกไปเลยนะครับ เกี่ยวไหมว่าเป็นกับ Line Notify อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราจะมาดูคำถามแรกกันก่อนนะครับ ว่าเราสามารถสร้างกลุ่มแล้วก็ให้บอทตอบอัตโนมัติได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปตั้งค่าบอทของเราก่อนนะครับ นั่นก็คือไปที่ Account Line Business นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้บอทจากคลิปก่อนหน้านะครับ นั่นก็คือคลิปนี้นะครับที่เป็นการส่ง Line Message รูปแบบต่างๆด้วย Google Script นะครับ ซึ่งบอทของผมชื่อว่า บี แอล พี Bot นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ อ่า ไปที่แชทนะครับ ไปหน้าตั้งค่าการตอบกลับนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ สกอร์ลงมานะครับ จะมีในส่วนของการใช้ฟีเจอร์นะครับ ก็คือเข้าร่วมในแชทเนี่ย โดย default จะเป็นไม่อนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่มนะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็นอนุญาตแค่นี้ก็พอนะครับ กดตกลงครับ คราวนี้ให้เราไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็ทำการเชิญบอทเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ กด invite ครับ แล้วก็ invite bot เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ บี แอล พี bot ใช่ไหมครับ กด invite ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับ ย้อนกลับไปจากเวิร์กช็อปที่แล้วนะครับ บอทตัวนี้จะทำการตอบกลับข้อความให้เรานะครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่า text ไปใช่ไหมครับ จะตอบคำว่า BrilliantPy กลับมาใช่ไหมครับ อ่ะ ผมจะลองทดสอบดูนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าบอททำงานถูกต้องนะครับ โดยในส่วนนี้จะมีข้อมูลมาแชร์นิดนึงนะครับ ก็คือตัว LineOA หรือบอทของเราเนี่ย ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะสามารถ invite บอทได้แค่หนึ่งบอทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ผมจะลองทดสอบ invite บอทตัวที่สองนะครับอ่ะ ก็จะเห็นว่าบอทตัวที่สองเมื่อ invite เข้ามาก็จะ leave the group ทันทีนะครับ แล้วก็บอทหนึ่งตัวเนี่ยจะอยู่กี่กลุ่มก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมมี บี แอล พี bot เนี่ย ผมมีกลุ่ม group bot เนี่ย ผมก็สามารถสร้างกลุ่มอื่นๆ แล้วก็ invite bot ตัวนี้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ มีคำถามว่าเราบอกว่าในหนึ่งกลุ่มเนี่ยมี LineOA ได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถมี Line Notify ได้ไหม อ่ะผมจะลองทดสอบดูนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่าในกลุ่มเนี่ยสามารถมีทั้ง Line Notify แล้วก็ LineOA นะครับ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไร ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ